กราบสวัสดีมิตรทั่วแดนแฟน YouTube ผมบ่าวก๊อตหัวกูดทำช่อง YouTube อีสานชาแนลฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวก๊อตแน่แม่แฟน YouTube ทุกคน ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับทุกคน อ่าพี่น้องมาเบิงมื้อนี้บ่าวก๊อต สิได้หยังสู้พี่น้อง เอฟ ซี กินเนาะมาเบิ่งนะครับเด้อมาเบิ่งสาวโอกำลังเฮ็ดครับ มาเบิ่งครับผม สาวโอได้หยัง
ยำจ้า ยำ ยำทะเล
ยำโอ้ยำ
เผ็ดจี๊ดจ๊าด
เพื่อเพื่อนปลาหมึกหยังก่อนนะโอ้สาวโอ
ปลาหมึกสาย
ปลาหมึก
แต่ว่าตัดท้องมันออกแล้ว
เออพี่น้อง ครับ เมนูยำพี่น้อง ว้าบ่าวก๊อต น้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ย เห็นซ้ำนี้ก็ได้ อ่าครับ เดี๋ยวพี่น้องเตรียมของมา ปิกนิกพี่น้อง อ่าเตรียมของมาปิกนิก อ่าพี่น้อง
น้ำกระเทียมดองเฮ็ดเอง
ทำเตรียมดอก ครับ สวัสดีครับมื้อนี้พบกับบ่าวก๊อตอีสานชาแนลคือเก่าพี่น้อง สาวอุเฮ็ดยำให้กินพี่น้องมื้อนี้มาพี่น้องมากินน้ำบ่าวก๊อตเด้อครับมาเบิ่งครับพี่น้อง เป็นไดพี่น้องเป็นไดแซ่บบ่ อ่าเอาบลอซ่ามากินน้ำบ่าวก๊อตเด้อครับเด้อมานะครับ เดี๋ยวเขากิน กุ้งเลยเนาะพี่น้องเนาะครับพี่น้อง อืม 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 แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม เนาะ อืม แซ่บจิ๊กจ้าสะใจ จำปากผมรู้เรื่องไหม อืม เดี๋ยวที่พักหน่อยพูดไปน้องมือ เป็นสั้นๆนะพี่น้อง หิวข้าวแห้ง อืม เนาะ เนาะปลาหมึกพี่น้อง มากินน้ำบอกอเด้อ บอกอเฮ็ด ลายอยู่เนี่ยมามาครับมา อืม พี่น้องมึงหมดตะลิด อืมไปแล้วอืมอืม อืม เอ้ย กินจ้าสาใจ อ่า เผ็ด แซ่บ พี่น้องเอ้ย โอ้ย เรา เราเฮ็ด เฮ็ดเผ็ดโพดพี่น้อง มันพริกจังหลายเว้ย อืม อืมมาก พี่น้อง พี่น้องนะ ลืมบอกไป เมื่อหันกินยำ ยังก็ กินนั่นข้าว แซ่บหลายกัดนี่มันจะหอมพี่น้อง เอาคำเข่าใส่ปากนะกัดโกบหมดโอ้ย อืมพี่น้อง มาเด้อมาเด้อทานอยู่เด้อ บอกก็ที่ถ่ายอยู่นี่แหละ ปลาหมึกยั่วๆครับน้อง อืม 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 ผัดเปรียบเพื่อเขาไหมผัดเปรียบเพื่อเขา มันขาดสมาธิไปเลย นั่งบ่เป็น อ้าว โอ้ ทำไงเถอะ พี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง กุ้ง กับหมูยอ ใส่กัน อืม พี่น้องมาเบิ่ง บักแตงบักกอดปวก นี่บักกอดปวกอันนี้ซื้อ แตกต่างกันบ่พี่น้อง พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บเนี่ยเนาะ แซ่บหลายบ่แซ่บปานนั้นตีบ่ดีป่ะ อืมบ่เล่นซื่อๆพี่น้องแซ่บอยู่ครับ เบิ่งบ่าวก๊อตซะก่อนเด้อจังค่อยเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ มันจังแซ่บ จังคืออยากหลาย อืม เนาะหรือบอกไปเบิ่งตัง ตังหน่อยนะฮะนะฮะ บอกก็ได้เฮีย ของดีๆ ที่นี่มีเยอะ ถ้าถ้าเป็นบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เต็มเต็มบ้านไผบ้านมันน่ะย่านฮอดกันหมดละ เนี่ยเฟอร์นิเจอร์หมู่เนี่ย หลายอย่างพวดมีสุแนวสากกระเบือยันเดียวลบคือกันของเพิ่นเอาทิมอ่ะ อืมเผ็ด แต่อร่อย แซ่บเวอร์ พูดอะว่าฮอตคำว่าแซ่บเวอร์ก็เป็นโอ้ย หัวโกดเลยแต่หัวโกดว่าติ เนาะ เอาไปน้อง บอกก่อนก็อยู่ไหวแล้วเอา ครับ ครับมันเนี่ย ว่าก่อนกะทิ หากินน้ำกินท่า เข้าไปอืม ครับ อืม อืม ลองเลย เต็มที่กับชีวิต ความสุขที่คุณสร้างได้ ด้วยสองมือ เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ยำเฮ็ดกินพี่น้อง <coughs> ครับ กา สุดท้ายแล้วบ่าวก๊อตกา ขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังติดตามกันอยู่บ่ทิ่มกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บ่าวก๊อตก็สิตั้งใจเฮ็ดคลิป ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งอีกไม่ต่อไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะครับ บ่าวก๊อตกาเข้ากล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ